สวัสดีครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช้าวันนี้เราใส่บาตรร่วมกันอยู่ที่บ้านกุดลม หมู่ที่สาม ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ ขอให้สาธุชนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ วันนี้ผมก็คิดว่า สาธุชนชาวพุทธทั่วทั้งประเทศไทยนะครับ เวลาในขณะนี้ ก็คงรอ ใส่บาตร เช่นกันนะครับ เช้านี้จะมีพระสี่รูป เณรสี่รูป ที่ทำหน้าที่ของกิจของสงฆ์ เป็นประจำ พระได้เดินมาถึงสี่แยกไฟแดงนะครับผม อ๋อ ชาวบ้านเดินออกมาจากบ้านแล้วนะฮะ เพื่อ จะใส่บาตรครับผม ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ
เนื้อหมูครับ เนื้อหมู หมูสามชั้น เครื่องในหมู กระดูกซี่โครงอ่อน เนื้อหมูครับ หมูสดๆครับ เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูครับ เนื้อหมู หมูสามชั้น เครื่องในหมู กระดูกซี่โครงอ่อน เนื้อหมูครับ หมูสดๆครับ
รับศีลรับพรร่วมกันครับท่านครับ
เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูครับ เนื้อหมู หมูสามชั้น เครื่อง
สา ส สวัสดีครับ เฮงๆรวยๆนะครับเด้อ
เอาปล่อยรถไว้พุ่นดิจ้ะ
ท่านผู้ชมครับ ผมขออนุญาตเล่าสู่ฟังนะครับ เมื่อวานที่ผมไม่ได้ใส่บาตรนะฮะเพราะช่วงเช้าตรู่มีกิจธุระไปต่างอำเภอนะครับ ท่านผู้รับชมและรับฟังคลิปการใส่บาตรที่รออยู่ ผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ผมดีใจนะฮะที่ทุกท่านได้เห็นคลิปใส่บาตรของผมนะฮะ เป็นประโยชน์ให้กับลูกๆหลานๆเก็บไว้เป็นที่ระลึก ในอนาคตต่อไปนะฮะผมก็คิดว่าตัวเรานี่ก็จะแก่เฒ่าไป อยากให้คลิปที่ผมทำขึ้น ได้สืบทอด สู่ลูกๆหลานๆต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้เสียงนกร้อง เสียงไก่ขัน ยังคงกึกก้อง ทุกเช้าดอกบัวข้างทางสวยจังเลยนะฮะ รับกับผ้าเหลือง ประทานโทษนะครับ สวยจริงๆใส่บาตรร่วมกันครับผมข้าวร้อนๆที่ระอุขึ้นมา ชื่นใจยิ่งนักรับศีลรับพรร่วมกันครับท่านครับ สาธุ สวัสดีครับแม่ครับ ขอให้แม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับพ่อครับ ขอให้พ่อจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ครับผม ครับ ขยันนะพ่อเนาะ ครับ
เล่า ติดเล่า
สวัสดีครับเณร หายเจ็บเท้ายัง
ไม่หาย
วันนี้โยมหน่องถอดรองเท้านะครับ สบายครับ
ไม่สบายเพราะว่าลูกเป็นแผลเป็น
อ๋อเหรอครับผม
เดินเลยตามนี้
ใส่บาตรร่วมกันครับผม รับเสร็จแล้วพอร่วมกันครับท่านครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริ
ปเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา จังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
สาธุ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้คุณพี่ทั้งสองจงมีแต่ความสุขความเจริญนะ เฮงเฮงมันมัน พระและเณรยังคงมุ่งหน้าต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตสิ้นสุดการถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ